โลเทสโลเทสเทสเทส อะไรโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พบกับรายการปริศนาฟ้าแลบเออเหรอเออ
แฮมสเตอร์ทีวีเออ
สำหรับคลิปนี้อันนี้คงเป็นแอปที่ทุกคนน่าจะเคยเล่นแล้วแหละนะ
ครับผม เล่นแล้วล่ะโหลดเล่นแล้วล่ะ
แต่วันนี้บอกตรงว่า ไม่
อันเนี้ยคือการแข่งด้วยศักดิ์ศรีของผู้ชายแต่ว่าเรามีกฎของเรานะครับตอนนี้มีสี่คนนะฮะอยู่ตรงเนี้ยใครคะแนนน้อยสุดอัดเกมเกมหนึ่งกับช่วงห้านาทีกับตุ๊ดต้องเป็นเสียงตุ๊ดเท่านั้นห้ามเสียงผู้ชายไม่งั้นผิดกฎงั้นอัพใหม่ลงใหม่ทันที
กูกูว่ากูจะเดินออกจากห้องแล้วเนี่ยไม่เอาเลยเนี่ยเอาเว้ยมาเดี๋ยวนัดเริ่มก่อนแล้วเอฟค่อยตามมา
หัวหน้าทีมก่อนเลย
มาหัวหน้าทีมเริ่มก่อนโอเคพร้อมแล้วเริ่มเกมเลยเริ่มมา
นะ หนึ่งสองสามครับ
มา เริ่มเริ่มเริ่มเกม
เริ่มเลยฮะ
ปริศนาตาแลบ
กดเลยฮะ
เริ่ม มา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  ข้อแรกมาเลย
ห้ามบอกนะอยู่เฉยๆนะ
เออ โกโกแก่มีมันอยู่เม็ดเม็ดไหน เอ้า มันก็ทุกมันมันทุกเม็ดเด้เอ้า
ว้ายว้าย
ตัวการ์ตูนโลโก้โกแก่ชื่อ
นารูโตะ นารูโตะชื่อนาโตะ
ชื่อโกหรือชื่อแก่
ชื่อนาโตะ
นารูโตะ อันนี้เอาฮาหรือเอาอะไรเนี่ย
เอาจริงๆ
ไม่ชื่อสมชาย
เฮ้ยแพ้เป็นตุ๊ดนะเว้ย แพ้เป็นตุ๊ดนะเว้ย
เออว่ะกูลืมกูลืมการ์ตูนในโกแก่ใส่ชุดอะไรอยู่เออเอ้ยยูโด เอ้ย
เฮ้ ยมาแล้วเว้ยหนึ่งคะแนน
การ์ตูนโกแก่ใส่เกี๊ยวหรือเอ้ยใส่เกี๊ย
เกี่ยว
ใส่เกียร์หรือเดินเท้าเปล่าใส่เกียร์ มันบอกว่าใส่เกียร์แสดงว่าต้องใส่เกียร์อ้าวอะไรวะ
เอาแล้
วางมัดจำต้องวางอะไร
วนัดเอ้ย
วางเงินเด็กเออ
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าคุณไปซื้อสินค้าราคาหนึ่งพัน
โอ้โหโคตรยากเลย
บาทแล้วคุณวางเงินห้าร้อยบาทถามว่าคุณจะต้องกลับมาจ่ายเงินเพิ่มอีกกี่บาท จ่ายทำไมวะ เอ้ยไม่ต้องดิต้องวางเพิ่มแล้วฮะวางเงินไปห้าร้อย
เฮ้ยเวลาเฮ้ยเวลาเวลา
ก็ต้องอีกห้าร้อยป่ะวะอ้าวอะไรวะน้ำแข็งใสได้ชื่อนี้เพราะอะไรใสน้ำแข็งใสดิอ้าวอะไรวะน้ำแข็งใสคนไม่ใสได้ไหมอะไรอ่ะ
สามสิบวิ
อะไรวะกูไม่รู้กูมั่วอะไรเหี้ยเหนือขั้วโลกอยู่ขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้
เอา เอ้ยแพ้เป็นตุ๊ดใจเย็นๆ
หมีขั้วโลกหมีขั้วโลกขั้วโลกใต้เอ้ยอะไรวะ
นัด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 
ข้าวคั่วปลุกขวยเอ้ยเย็ดแม่ กูกูมั่วเอาดิเอาดิเอ้ยถูก
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์ดาวศุกร์ดาว
สองข้อยังดีสองข้อยังดี
เออดาววงแหวนดาวดาว
ใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
วันนี้วันศุกร์ดาวศุกร์ไม่ใช่อีก
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ตรงนี้
โนนี่จ้าโอ้เชี่ย
หมดเวลา
อะไรของกูเนี่ย อ่ะเดี๋ยวตามเมืองเอฟจัดไป
มาดูดีกว่า
เริ่มเล่นเลยเริ่มเล่นอันนี้ตาเอฟแล้วนะฮะ
มา ดูความฉลาด
ปริศนาฟาเรป ฟาเลจด้วยเยอะ
ก่อนแล้ว
อ่ะ เนื้อนุ่มนมดีกะหรี่ปั๊บดังเป็นคำขวัญของอำเภออะไร เหี้ยคำแรกมึงก็มั่วละ เหล็กหนึ่งตันกับนุ่นหนึ่งตันอะไรหนักกว่าเหล็กดิ
หนักกว่าดีเอ้าไม่ใช่มันหลอก
เอ้าไม่ใช่นี่หว่าหมูหันหาหมาเห็นหมาเห็นหมูมันถามว่าสรุปมีหมูอย่างน้อยกี่ตัว
อ๋อ
เด็กกำพร้าต้องถือพระหรือถือมีด
เฮ้ย
เฮ้ยถูกด้วยเว้ยสะพานพุทธเป็นสะพานข้ามแม่น้ำอะไรเฮ้ยแม่น้ำเจ้าพระยา เอ้ย
บอกกูเองนะกูนำมึงนะ กูชนะแล้วนะชนะมึงแล้วนะชนะมึงแล้วนะคุณรอดแล้วนะ
เออว่ะไม่
เขาบอกว่าอย่าบอกไม่เชื่อกูเอ้ย
กูไปบอกมันทำไมวะ
ก็มึงโง่
แม่งอ้าวอ้าวสะพานพุทธทาสีเขียวเพราะสีเขียวเป็นสีวันพุธใช่ไหมกูว่าอาจจะใช่ก็ได้นะถ้าคุณมีพ่อตาคุณเป็น
อะไรกับพ่อตา
อะไรกับพ่อตา เป็นลูกเขย
เฮ้ยอ่ะบอกกูอีก
ไปบอกมันทำเหี้ยอะไรวะ คุณเป็นอะไรกับพ่อของตาลูกเขยดิเอ้ยไม่ใช่หม่ำเท่งโหน่งใครแก่สุดหม่ำเอาถูกด้วย
มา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  เออ
หม่ำเท่งโหน่งใครสูงสุด
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยสีเปล่า กูไม่พูดแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงก็ได้ตุกกี้ก็ได้เหี้ยต่อไปตุกกี้
เออ
จะดินเทียมมีไว้ทำอะไรโอ้หมดเวลา
สามข้อเว้ย ปั่นกระเด้อ
เฮ้ยเหี้ย
ตาตามาตา
ตาใครอ่ะอ่ะ
ตาตาคุณก่อนมา
อ่ะอ่ะไปคุงตัวไปกูขอให้แม่งแบบ
ไปเสมออ่ะทำพร้อมกันเลย
ได้หนึ่งเท่ากู อ่ะคุงตัวเริ่ม
เสมอพร้อมกันเลยมาพร้อมพร้อม
เออปริศนาฟ้าแลบ
เสียววะ เกือบเป็นชุดแล้วเนี่ย
พิษ
ยัง ยัง
<laughs> เอตันจอนมียศเป็นอะไร
อะไรวะ โอ้ เท่
กูไม่รู้แล้วไอ้เหี้ยกูไม่รู้กูไม่บอกด้วยถ้าเราใช้บริการพี่วินแสดงว่าเราใช้บริการวินดีเซลเหรอ
ไม่ใช่นี่เป็นมอเตอร์ไซค์อ่ะเฮ้ยเฮ้ยอีกข้อเดียวชนะไอ้นัท
<laughs> เอ้ย คำว่าวินมอไซค์
ไอ้นัทจะมาหายเป็นตุ๊ดเลย
คำว่าวินมอไซค์มาจากกีฬาอะไรฮะคำว่าวินมอไซค์มา
อ้าวไม่ใช่
เอาอะไรวะ
กางเกงใน
ถ้ากางเกงถ้ากางเกงในคุณเข้าวินแสดงว่าคุณเป็นนักกีฬาอะไร
ไม่เกี่ยวกันเลย
เอ้ย ถ้าเด็กสองคนเล่นจ้ำจี้ต้องจะต้องมีนิ้วอยู่พื้นอย่างน้อยกี่นิ้วฮะสิบนิ้วดิเออ
เออมึงบอกกูเองนะ
เออถ้าแม่คุณใช้เออแล้วแต่มึงเลยอ่านไม่ทันแล้วไปเอาผิดโอ้ไปร้านไก่ไก่
ไก่ใช่ไหม
ถ้าพ่อคุณอยากกินผ้าคีริ้วฮะพ่อพ่อใครอยากกินผ้าคีริ้วผ้าคีริ้วเช็ดตีนน่ะเหรอ หรือผ้าอะไรวะผ้าคีริ้วเช็ดตีนน่ะนะ
อะไรวะ
คุณต้องไปซื้ออ๋อเครื่องในวัวอ๋อที่
อ๋ออ๋อเครื่องในอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ร้านขาย
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ดิเอ้ยผ้าคีริ้วคือส่วนไหนของวัว อะไรวะ เฮ้ยแต่ผ้าคีริ้วเฮ้ยไม่ใช่อีกอะกลืนกระส่วนไหนเอารอทหารอีกไอ้เหี้ยเอาเอาแม่งกดเบิ้ลเลยเหี้ย
เฮ้ยสามพี่
ถ้าคุณมีคุณชมคุณว่าคุณมีเกิดแสดงว่าคุณมีอะไร
เออเท่ากันเดี๋ยวเราเสมอกันเพื่อน
เท่ากันไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมี rematch rematch แน่นอน
เหี้ย
rematch แน่นอน
อ่ะไอ้บิ๊กกี้เฟรนลี่มา
ไหน
แต่
ยิ่ง
อ่ะคุณกดเริ่มเลย
ยิ่งเล่นยิ่งปวดหัวเกม คำถามคำถามแต่ละคำ
อามาผมจะอ่านให้ฟัง
อ้าวอ่านมา เอา
ถ้าวันนี้เป็นวันพุธเมื่อวันซึม
เมื่อวันซืน
เมื่อวันซึมเป็นวัน
เฮ้ยง่ายง่ายวันนี้วันพุธเมื่อวานซืนเป็นวัน
ง่ายง่าย
วันอังคาร
วัน วันจันทร์ก็ว่าวันเอ้
เฮ้ ย
ย เมื่อวาน
เออว่ะนี่กูไปเรียนจากที่ไหนมาเนี่ย
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ของพรุ่งนี้คือวันอะไรเดี๋ยวกูจะรู้ไหมเนี่ย
ของพรุ่งพรุ่งนี้คือวันอะไรวะ
เมื่อวานของวันพรุ่งนี้กู
มะรืนผิด
มาเลือกเฮ้ยไม่ใช่เมื่อวานดิต้องเป็นเมื่อวาน
เมื่อวานซืนของวันมะรืน คือวันอะไรเมื่อวานซืนของวันมาเอาพรุ่งนี้ไม่ใช่
เฮ้ยใจเย็นเลย
เออวันเกิดพ่อมึงอะ
พ่อมึงเนี่ยนะ
ถ้าไปร้านตัดผมแล้วมีป้ายเขียนว่าเด็กสามสิบผู้ใหญ่ ห้าสิบแล้วเด็กอายุอะไรวะเนี่ย
เด็กเด็กอายุสามสิบจะมาตัดผมต้องมาจ่ายเงินกี่บาท
อ่าห้าสิบดิ
เอ
เออ
อ
เออเออเอออ่ะ
แล้วถ้าช่างตัดผมอายุยี่สิบต้องจ่ายเงินกี่บาทไม่ต้องจ่ายเหี้ยเขาเป็นคนตัดเฮ้ยเอ้ยไม่ใช่ดิ
ขอเดียว เอาตอบมาทำไมอ่ะ
เฮ้ยเอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวแล้วถ้าคนช่างตัดผมอายุ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออกูกูก็ตอบไม่ต้องจ่าย
ก็ไม่ต้องจ่ายไม่ใช่วะเออ
เออชนะแล้วล่ะ ชนะแล้วล่ะ
เอาก็พลาดแล้วไงกุ้งเลียนกุ้งเบียนกุ้งเสียบ
กุ้งเสียบ
เฮ้ยกุ้งเสียบใช้อะไรเสียบกุ้งก็ใช้ไม้ดิเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าสี่มันก็ชนะมึงเอฟ
ห่อสิ หอยเสียบ
ไม่ใช่คือ
ใช้อะไรเสียบหอยก็ใช้ไม้เหมือนเดิม
เอ้ย
เออหอยคลาง
เออ
คลาง
ไม่ใช่
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหอยคลางคลางมีเสียงอย่างไร เอา
ไม่รู้ไม่เคยได้ยินป่าวะ
ไม่ไม่มีเสียง
เออ
เฮ้ยหอยจุ๊บจุ๊บหอยอะไรเอา
ต้องจูบปล่อยป่าวะ
หอยจุ๊บจุ๊บหอยหอยเอาจุ๊บหอยไม่ได้จุ๊บหอย
เฮ้ย
หอยหอยทุกหอยแหละ
เอ้ย
คนลุก ต้องลุกไหมจะลุกทำไมไหนเอาไม่มีไม่ไม่เออไม่ต้องลุก
ไม่ต้องลุกไม่ใช่เหรอ
เอาแล้วบอกทำไมล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขนของ
พอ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 โอ้ย
โอ๊ยเจ็บว่ะ
เป็นไงล่ะ
แต่คือพวกเราสองคนน่ะชนะ
ตอนนี้คือสรุปว่าไอเอฟมึงได้สามบิ๊กได้เจ็ด
บิ๊กได้ที่หนึ่ง
ไอคุงตัวได้หนึ่งแล้วก็ผมได้หนึ่ง
มี rematch แน่นอน
rematch อ่ะวันโกนห้าบาทสิบบาทท่านเพื่อนเปิดในแชทได้ยินนะโอเค
อ่ะ
อ่ะอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะแข่งก่อนแล้วคุงแข่ง น้อยสุดจัดแน่นอนหนึ่งคลิปโอเคไหม
เออจัดห้านาทีกับคุณนะฮะ
โอเค ไอ้เหี้ยกูไม่น่าพลาดเลย เอาเอาผมนะผมนะเอาผมนัดนะเอาใหม่ใหม่
ใจตอนนี้ rematch เฮ้ย คะแนนนี้ไม่เอาไม่เกี่ยวนะคะแนนเดิมไม่เอานะ
ปริศนาฟ้าแลบ แก๊ปไปเดินกุบกับ เฮ้ยบอมีทุเรียนห้าลูกหยิบออกสามลูกได้องุ่นกี่ลูก เอ้าไอ้เชี่ย
เฮ้ยดีๆเฮ้ย
มีทุเรียนห้าลูกหยิบออกสามลูกได้องุ่นกี่ลูก เอ้า แล้วกูรู้ไหมว่าองุ่นมีกี่ลูกก็สองสองลูกเอ้ย
เฮ้ยดี
ไม่มีสักลูกดิเออ ขนมถ้วยฟูได้ชื่อนี้เพราะอะไร ขนมถ้วยฟูเหรอ ไม่ ฟูทุกอันดิ อ้าวไม่ใช่อีกไอ้เหี้ยเพลงการไกลไข่ผ้าไหม ซื้อไข่สองใบต้องจ่ายตังค์กี่บาท กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ
โหนี่มึงท่องเลยเหรอ
ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ก็ต้องห้าบาทดิเพราะซื้อสองใบเอ้ยไอ้เหี้ย
อีกข้อเดียว
ถ้าคนชั่ววิ่งราวอย่างรวดเร็วจะเรียกว่าคนชั่วช้าหรือคนชั่วเร็วอะ เดี๋ยวคน ถ้าคนชั่ววิ่งราว อย่างคนเร็วอะไรอ่ะ
ว่ามึงแพ้แน่นอน
เดี๋ยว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 ก็ต้องคน ทุกข้อป่ะวะเอาไม่ใช่นี่หว่า ถนนพระรามเจ็ดไปสิ้นสุดที่จังหวัดใด
ที่
กรุงเทพอ้าวไม่ใช่อีกไม่มีอ๋อไม่มีถ้าต่อจิ๊กซออะไรหาย ต่อจิ๊กซอจิ๊กซอดิไม่มีอะไรหายดิเอ้าอะไรวะ จิ้มชวนชื่นเป็นญาติอะไรกับแจ็คชวนชื่น
ง่ายอันนี้ง่าย
จิ้ม จิ้มกับแจ็คอ่ะพี่จิ้มนี่มัน
ไม่รู้กูไม่รู้กูไม่บอก
ไอ้จิ้มเป็นพ่อดิเฮ้ยอะไรวะ
ดมไอ้เหี้ย ก็มาตะดม
พี่ชายเมื่อกี้เนี่ย
แจ๊สชวนชื่นเป็นญาติอะไรกับ จอย เป็นน้องชายเออจอยชวนชื่นเป็นญาติอะไรกับนักคอมไอ้เหี้ย เหี้ย
สวัสดีชาวโซเชียลแคม
คนละอันไอ้สัตว์อ่ะเล่นใหม่ไอ้คุงตัวมึงต้องไม่ได้สักข้อ
จ้า โอ
กูถึงจะช้นะกูถึงจะชนะไง
ยกูเจอ และสองข้อกูชนะแล้ว
ได้สองข้อมึงก็ชนะแล้วเว้ย บอก
ถ้าพ่อคลอดคุณออกมาที่เชียงรายแต่เอาไปเลี้ยงดูที่ชุมพรและมาเรียนต่อที่กรุงเทพคุณจะเป็นคนที่ไหนไอ้เย็ดเข้ก็ต้องเป็นคนกรุงเทพปะวะ
อ้าว
เชียงราย
ออกจาก
อ้าว
ซอยตันไส้ตัน คุณตันโบตัน ชื่อไหนเป็นชื่อป่า
อ๋อนี่กูรู้ กูไม่บอก
เออ ไส้ตัน
เอ
เอ้
เออ
ย
อ
อีกข้อเดียวชนะเลย
บอกมา บอกมาทำเหี้ยอะไรวะ
อีกข้อเดียวชนะเลย
เฮ้ยชนะแล้ว
เล่นไปต่อเล่นไปต่อ
อ่ะต่อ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  ซอยตันไส้ตันคุณตัน
อ้าวโบตันไม่ใช่เหรอข้าวลืมผัวถ้ากินไปแล้วจะลืมอะไร
ลืมขัวปะวะ
ไม่มีลืมอะไรนี่
เออ
ปูดเก็บอะไรไว้ในโหนก
เก็บไขมันไขมันกูดูไอ้นี่อยู่เวียโซไขมัน
น้ำเอ้ยไม่เอาเหรอ
เออ
เอา
มึงบอกกูเองนะ
โอเคโอเคไม่ว่ากันไม่ว่า
ทำไมทำไมของกูไม่เจอคำถามง่ายๆอย่างนี้บ้างวะ
ถ้าหันหน้าเข้าหาโลโก้สามแม่ครัวแม่ครัวคนไหนปล่อยผม
ปล่อยทุกคนปะวะ
ใช่คนช้าเอ้า
เออไม่ใช่
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โลโก้ตาสามแม่ครัวแม่ครัวคนไหนใส่เสื้อลายลายเสือ
แป๊บหนึ่งกูไปซื้อก่อน
จะรีบไปไหนอ่ะ
ใส่ทุกคนปะวะ
ไม่ใช่
โลโก้ตาสามแม่ครัวแม่ครัวคนไหนถือหม้อ
ไม่มีบ้ามันยืนเฉยๆอ้าวขอโทษ
โลโก้ตาสามแม่ครัวแม่ครัวคนไหนถือฝาหม้อ
ไม่มีปะวะ
ไม่มี
ไม่รู้อ่ะ
ใช่อะไรไม่รู้อะ
แล้วก็ตาสามแม่ครัวอีกหนึ่งคนที่เหลือถืออะไร
ถือเหี้ยอะไรไม่รู้ตอนนี้กูหิวแล้วเนี่ยเหี้ยหิวมากเลยตอนเนี้ย
อยู่ว่างแล้วเนี่ย
ถือชามกับช้อน ถือข้าวตามสำนวนสุภาษิตไทยเห็นช้างขี้
โอ้
ให้รีบตักใช่ไหมวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
จับตั๊กแตน
ไม่ใช่
เออ กาวตาช้างใช้ส่วนไหนของช้างครับ
โอ้ยไม่ได
โอ้หมดเวลา
เย้ เราก็สรุปผลกันแล้วนะครับ
โอเคสรุปผลว่ากูแพ้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกคลิปหนึ่งไม่รู้วันไหนอะดูลมก่อน
ไม่ต้องมีลมอ่ะ
ฝากเออฝากแชร์คลิปของพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากปุ่ม
ไลค์ กดไลค์
Subscribe อยู่ด้านข้างด้วยเด้อฝากพวกเรา Hamster ที วี กันด้วยนะครับผม
คนกดไปเลยวะ
เอาโอเคเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับผม